สาธุกับทุกท่านที่เข้ามารับชม ตอนนี้อยู่จังหวัดมุกดาหาร สาธุสาธุบารมีค่ะทางสายบุญครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่วัด มโนรม ปู่ศรีมุกดา นะครับ ตอนนี้อยู่ตรงฐานพระใหญ่ที่เขาสร้างยังไม่เสร็จ แต่ไม่รู้จะไลฟ์สดได้นานแค่ไหนนะเพราะว่าเวลาไลฟ์สด อากาศร้อนๆนี่แบตมันจะ ก็ลองดู <coughs> ลองดู กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยใครเคยเดินทางมา ที่จังหวัดมุกดาหาร กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ลมเย็นดี ตอนนี้ขึ้นยังไม่ถึงข้างบน ยังไม่ถึงข้างบน กำลังเดินทางขึ้นมาเพราะว่าเขาสร้าง องค์พระใหญ่ก็เลยไปชมวิวทิวทัศน์นี่ก่อน <coughs> ตรงนู้นก็เป็น แม่น้ำโขง เมืองมุกดาหารนะครับ นี่เป็นฐานดอกบัวใหญ่ ใครเคยมาบ้างครับผมใครเคยมาบ้าง ท่านใดเคยเดินทางมาบ้างครับ จะเห็นแม่น้ำโขง ชัดเจน นั่นปู่ศรีมุกดาหารอยู่ข้างล่างนู้นเดี๋ยวค่อยเดินลงไปตอนนี้อากาศมันร้อนอยู่ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนก่อน เดินขึ้นไปข้างบนก่อน เดี๋ยวขึ้นไป ตรงด้านบนสุดที่สร้างองค์พระใหญ่ กดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กันด้วย เดี๋ยว ค่ำๆนั่นแหละเดินทางกลับคำชะโนดแล้วครับ ค่ำๆเดินทางกลับคำชะโนด28เดินทาง ไปภูเขาควาย ฝั่งลาว ใครจะไปด้วยกันก็เรียนเชิญ เจอกันที่คำชะโนดพรุ่งนี้ แต่คืนนี้ถึงคำชะโนดครับ เที่ยวก่อนเที่ยวก่อน วันนี้เดินเที่ยวก่อน ไลฟ์สด สถานที่ที่เขาสร้าง สร้างวัดสร้างวาสร้างสถานธรรมสร้างพญานาค แล้วก็มาชม บารมีร่วมกันอันนี้ยังสร้างแต่ด้านนี้เสาโอเคแล้ว ด้านนี้ เห็นยังครับ <laughs> มวนวะ คูสีบ่ อันนี้มันเป็นหินบ่
มันเป็นนี่ละปูนนี่ละค่ะ
แล้วเพิ่นเอายังครอบไว้นี่
ใต้ล่างนะใต้ล่าง
บ่แล้วมันเป็นเกตเป็นนี่
ค่ะมันสิมี
มันคัด
เรียกแม่นเรียก
อ๋อ
ว่าแต่สีซื่อ
ถ้าแต่สีบ่ มันเทิงมันเอิ้นผ้าหยังอ่ะ เอิ้นผ้าหยังรู้จักบ่ ผ้าใหญ่เนี่ยเอิ้นผ้าหยัง
ผ้ายังค่ะ ผ้าใหญ่เพิ่นเอิ้นผ้าหยัง
อันนี้ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง เดี๋ยวค่อยลงไป หาปู่ศรีมุกดาหนุนอยู่ข้างล่างนุ่น คนกันเต็มอยู่ข้างล่างนุ่น อยู่ข้างล่างนุ่นผมขึ้นมาข้างบนก่อน ขึ้นมาชมวิวทิวทัศน์ก่อนแล้วก็ไลฟ์สดให้ทุกท่านดูแต่ไม่รู้จะไลฟ์สดข้างล่างได้นานแค่ไหนถ้าแบตมันร้อนนะ นี่องค์พระใหญ่ กำลังก่อสร้างกันอยู่ กำลังก่อสร้างกันอยู่ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ นี่กำลังสร้างกันอยู่นี่ นี่ คนก็จากตัวใหญ่ๆก็ตัวเล็กนิดเดียวเลยอยู่ข้างบน จากตัวใหญ่ๆก็เล็กนิดเดียวเลย นะ ยังเขาถามเขายังไม่รู้เลยว่าพระอะไรเราก็มาครั้งแรกเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพระอะไรเหมือนกัน มาก็ขึ้นมานี่ก่อนเลย ชมวิวทิวทัศน์แถบลุ่มแม่น้ำโขงก่อนแห่งเมืองมุกดาหาร สวยงามผ่อนคลายวันนี้มาผ่อนคลายแล้ว เมื่อวานก็อยู่ จังหวัดนครพนมนะครับงานไหลเรือไฟอยู่กันหลายวันเลยนำงานพญานาคมาด้วยออกบุตร อันนี้ก็ผ่อนคลายเที่ยวใครจะมาเที่ยวด้วยกันก็มาเด้อ กดไลค์กดแชร์กันด้วยเจอใครอยู่มุกดาหารก็มาเลยเจอกัน เดี๋ยวหลบแดดก่อนเดี๋ยวแดดมันร้อน เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้เพื่อนๆเผื่อ ท่านใดยังไม่ได้เคยมาก็รับดูรับชมกันทางนี่แหละ ทางไลฟ์สด มันอยู่มองไม่เห็นแล้ว อันนี้กำลังสร้างกัน เดินอ้อมกันอยู่ นี่เป็น สร้างเป็นทรงกลมเนี่ย สร้างเป็นทรงกลมแล้วก็เห็น วิวทิวทัศน์เดี๋ยวจะ ไลฟ์สดช้าๆหน่อยให้ทุกท่านได้เห็นไม่รู้ชัดหรือเปล่านะ กดไลค์กดแชร์กันด้วย มองไม่เห็นเลยตอนนี้เพราะว่าแสงมันจ้า มีแต่หน้าผมเลยในโทรศัพท์เนี่ยมองไม่เห็นวิว <laughs> ตอนไลฟ์เลยไลฟ์สดเลย ก็สวยงามดีเป็นบารมีของ ผู้ที่เป็นผู้นำไม่ว่าจะเป็นเจ้าอาวาสหรือญาติโยมทั้งหลายแต่ก็ มีผู้นำนะที่สร้างบารมี สร้างพระพุทธองค์เป็นรูปเหมือนของพระพุทธองค์พระพุทธรูปนะ ก็อนุโมทนาสาธุ กับเจ้าอาวาสแล้วก็ สายบุญสายธรรมญาติโยมที่ได้ มาสร้าง บารมีตรงนี้ ไอเราก็มา ครั้งแรกนะมาผ่อนคลายมาพักผ่อน นะ ทุกท่านก็รับดูรับชม ขอกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้เป็นบารมีที่ยิ่งใหญ่แล้วกันนะ นั่นแหละ คนจากตัวใหญ่ๆก็เล็กนิดเดียวแหละเพราะองค์พระใหญ่มากนะ แต่ก็สร้างยังไม่เสร็จ นู่นเห็นคนถ่ายทำอยู่ข้างในนู่นน่ะ คงจะเห็นกันอยู่เงาสะท้อนอยู่ข้างใน ไปเดี๋ยวเรา ไปดูชมสถานที่อื่นๆอีกที่อยู่ด้านล่าง ใครอยากไปหาปู่ศรีเดี๋ยวจะลงไปให้นี่ปู่ศรีมุกดานี่อยู่ข้างล่างนู่น ตอนนี้ขึ้นมาข้างบน ชมวิวทิวทัศน์ก่อน ใครเคยเดินทางมาบ้างน้อย โอ้องค์ใหญ่ ซื้อผ้ายังไง โอ้โหเนาะโอ้ใหญ่ใหญ่ องค์ใหญ่เลยแหละ
นั่นแหละค่อยๆไปกันนะ
ไปเดี๋ยวไปข้างล่างกันลงไปข้างล่างกัน พาไป ชมข้างล่างบ้างนะ ก็เป็นบารมี ของผู้ ก่อสร้างพุทธสถานแต่ละที่นะมีทุกที่ทุกหนทุกแห่งนะ เราก็เดินทาง ไปแต่ละที่ละแห่งเราก็มาชื่นชมบารมีเขา นะ ชื่นชมบารมีโอ้นี่ไงเดี๋ยวเจอละ อ๋อนี่ เขาบอกว่า บริจาคปัจจัยสมทบทุน สร้างพระพุทธรูปเฉลิมพระเกียรติอ๋อเขาสร้าง พระพุทธรูปเฉลิมพระเกียรติเนาะอันนี้อ๋อเป็นแบบนี้นี่ไงภาพจำลอง พระพุทธบาท ภูมโนรมอ๋อเขาชื่อ พระพุทธบาทภูมโนรม อ๋อ โอเค พระพุทธบาทภูมโนรมนะอันนี้เป็นแบบจำลอง นะเขาสร้างพระพุทธรูปเฉลิมพระเกียรตินะครับนะก็อนุโมทนาสาธุกับเขา อนุโมทนาสาธุขึ้นไปได้อีกชั้นหนึ่งเดี๋ยวเราขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเดี๋ยวค่อยลงไปเนาะ ขึ้นไปให้มันถึงข้างบนก่อน ไหนๆก็มาแล้ว ขึ้นไปรถ กดไลค์กดแชร์ มองไม่ค่อยเห็นแล้ว มันเป็นทางที่ช่างเขาทำงานเนาะ นี่มันเป็นฐาน ขึ้นมาตรงฐานละมืดละ ขึ้นมาตรงฐาน ไหนขึ้นไปดูดิมันจะถึงตรงไหนมันจะมืดหน่อยนะมันเริ่มมืดหน่อยนะ อาจจะมองไม่เห็นนิดนึงเพราะว่า ขึ้นมาตรง เดี๋ยวหาทางลงก่อนเมื่อกี้ขึ้นไปข้างบน สัญญาณมันไม่มีว่าจะพาขึ้นไปอยู่ด้านบนสุดมันขึ้นไปแล้วก็สัญญาณไม่มีละอับสัญญาณ โอเคเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกัน ลงไปข้างล่าง กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ตอนนี้อยู่ที่ จังหวัดมุกดาหาร วัดมโนรมภูมโนรม นะ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่าน สวัสดีเพน สาธุทุกท่านเลยดูเป็นชั้นก่อน ขึ้นไปด้านบนสุดมันสัญญาณไม่มีละสัญญาณไม่มี ดูบรรยากาศชมบรรยากาศก่อน มาท่องเที่ยวผ่อนคลาย ตามวัดตามวาก็ว่ากันไป เดี๋ยวก็กลับคำชะโนด วิวทิวทัศน์สวยงามดี วิวทิวทัศน์สวยงาม นะ ซึมซับบรรยากาศ สุขใจสบายกาย ก็ ไลฟ์สดให้ทุกท่านได้รับดูรับชมเดี๋ยวนี้โลกออนไลน์มันสร้างบุญกุศลกันได้เผื่อทุกท่านไม่ได้มาเผื่อทุกท่าน ยังไม่พร้อม ผมก็ นี่เขากำลังก่อสร้างอยู่เดินบนปูนบนหินนี่แหละ ยังสร้างไม่เสร็จนะ ยังสร้างไม่เสร็จ ก็พอดีได้มีโอกาสมาเป็นทางผ่านกับคำชะโนด ก็เลยแวะมาหน่อย ที่ขึ้นชื่อลือชาก็คงเป็นปู่ศรีมุกดาหารที่เรามักเห็นเขา โพสต์กันตามเฟซตามอะไรก็ เป็นโอกาสที่ได้มา ท่านใดเคยได้มาบ้าง บอกกล่าวเล่าขานกันได้ อากาศเย็นสบายเย็นๆค่ำๆน่าจะหนาวน่าดูเลยตอนนี้ลมเย็นสบายเลย ก็อนุโมทนาสาธุกับ เจ้าอาวาสญาติโยมทั้งหลายที่เขาได้มาสร้าง เป็นพุทธสถาน นะ เป็น วัตถุสติ ก็คือให้ระลึกถึงคุณงามความดีที่ได้สร้างไว้กับโลกนี้ นะแต่ หลักใหญ่ใจความสำคัญก็อยู่ที่ภูมิจิตภูมิธรรมนะที่อยู่ใน จิตเรา ขอให้เราสร้างคุณงามความดี เหมือนที่เราสร้างองค์พระใหญ่ๆสร้างสถานที่ใหญ่ๆ สร้างเสาใหญ่ๆสร้างพญานาคใหญ่ๆสร้างเทพองค์นู้นใหญ่ๆก็ขอให้คุณงามความดี ในจิตในใจแต่ละท่านก็ขอให้เป็นดัง สิ่งที่ท่านได้สร้างก็คือถาวรวัตถุต่างๆสร้างดอกบัวใหญ่ๆก็ขอให้สร้างคุณงามความดีใหญ่ๆอยู่ในจิตในใจ แล้วก็นำคุณงามความดีบารมีทั้งหลายที่ได้สร้าง นะเพื่อประโยชน์ตนประโยชน์ท่านเพื่อประโยชน์ส่วนรวม นะ ก็ขอให้เป็นไปใน ทาง ของพระพุทธองค์คุณจะสร้างอะไรก็ขอให้คุณสร้างความดี สร้างความยิ่งใหญ่สร้างเล็กๆน้อยๆสร้างพระพุทธรูปสร้างเทพสร้าง อะไรก็ขอให้เป็น ความดีแล้วกันนะอันนี้เรามาชื่นชมบารมีเขานะแล้วก็มาไลฟ์สดให้ทุกท่าน เดี๋ยวจะพาลงไปใกล้ๆปู่ศรีมุกดาหารใครเป็น FC ปู่ศรีมุกดาหารเดี๋ยวจะพาไป <laughs> ตอนนี้มาดูฐานพระพุทธรูปก่อนเนี่ย นี่เขาก็ค่อยสร้างไปสวยงามแล้วก็อนุโมทนาสาธุกับเขา เนี่ยแล้วก็อนุโมทนาสาธุกับเขาเป็นฐาน ไม่ว่า เราก็กดไลค์กดแชร์ไปมีโอกาสแล้วก็เดินทางมาผ่อนคลาย ใกล้ตรงไหนก็ไปได้หมดอยู่ที่จิตใจเราพร้อมกับมานะพร้อมกับมา สวยค่ะ มีแต่ป่าครับทารานิรันชรา ผมลิขิตยานทิพย์สาธุสาธุค่ะโอเคมีโอกาสก็เดินทางกันมานะครับนะ แต่ละที่แต่ละแห่ง ใน ประเทศไทยก็มีเยอะนะครับ แดดเริ่ม เย็นละเดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างกัน ผมก็มาครั้งแรกเหมือนกันมาครั้งแรกเหมือนกันก็ถือโอกาส ไลฟ์สดให้ทุกท่านได้ดูได้ชม นะครับ นะก็ขอให้เป็นบารมีของพระพุทธองค์นะ บารมีของพระศาสนาแต่ละที่แต่ละแห่งก็ ขอให้ เป็นบารมีที่ช่วยเหลือผู้คนนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปข้างล่างกัน ขออย่างเดียวละแบตอย่าเพิ่งร้อนละผมไลฟ์สดอยู่นี่ บอกแบตก่อนอย่าเพิ่งร้อนอย่าเพิ่งไอ้นี่ผมกำลังไลฟ์สดสร้างบุญญาบารมีอยู่ ต้องรีบเข้าร่มก่อน รีบเข้าร่มก่อน เดี๋ยวพยายามจะไลฟ์สดให้เห็นบรรยากาศ ทั้งหมดนะเท่าที่ได้นะครับ ใครได้เคยมาแล้วก็อนุโมทนาสาธุ ท่านที่ไม่ได้มาก็ขอให้ได้มานะ ไปทุกที่ทุกหนทุกแห่งที่ท่านอยากไปนั่นแหละ ไปสร้างคุณงามความดีไปผ่อนคลายกายวาจาใจผ่อนคลายจิต บางครั้งทำงานเหน็ดเหนื่อยก็มาเจอสถานที่ที่เขาทำแล้ว มีความยิ่งใหญ่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาจิตใจมันก็ได้รับธรรมะโดยอัตโนมัติได้รับบารมีโดยอัตโนมัติ
นี่มาจำพรรษาอยู่ที่วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรครบถ้วนไตรมาส3
นะ
เดือน ตอนนี้ได้
เดี๋ยวพยายามจะไลฟ์สดให้ได้มากที่สุด นะครับดูบรรยากาศ
พี่น้อง
นู้นเขาสร้างอยู่ข้างบนนู้นเมื่อกี้เราขึ้นไป
หัตดี
ข้างบนนู้นนะครับ
คุริมนนะครับ
นะเมื่อกี้ขึ้นไปข้างบน
ของครอบครัวมาจากอำเภอ
ตอนนี้ลงมาละ
สุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพู
คนทาสีก็ตัวเล็กนิดเดียวเนี่ยนะ ใช้สลิง
บริจาคร่วม
ทาสี
สร้างพระใหญ่ดวงพระเนตร
เขาก็ได้บารมีของเขานะถ้าเขาใช้จิต
ดวงพระอุณาโลมพระเนตรและก็ทาสีองค์พระใหญ่
แต่เขาก็ได้ เงินได้ทองในการสร้างมันก็เป็นอาชีพของเขา
คุณกฐินพร้อมนะครับ 200 บาท
ก็บารมีของพุทธองค์บารมีของเทพเทวดา
อุทิศส่วนบุญให้กับผู้ล่วงลับ อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร
ก็ให้เขาได้สร้างเหมือนเราไปสร้างตึกสร้างอะไรที่มันใหญ่ๆนั่นแหละ
ขอคุณพระศรีรัตนตรัยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงบันดาลให้ท่านและครอบครัว
แต่อันนี้สร้างพระพุทธองค์นะเป็นพุทธสติ ธรรมสติสังฆาสตินะสังฆาสตินะ
จงมีแต่ตบะเดชะปรวะปัจจัยจงส่งผลดลบันดาล
เป็นวัตถุ
ให้ท่านและครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุข
พุทธสตินะให้ได้สติ เหมือนเขาไปก่อสร้างตึกสร้างโรงแรมสร้างสถานบันเทิง
ประกอบกิจการใดๆก็อย่าให้มีคำว่าเจ๊งให้มีแต่เฮง
แต่นี่เป็นการสร้างองค์พุทธะ
รวย
เนี่ยนะก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่าน
รวยแล้วรวยอีกมีแล้วมีอีก
นะโอเค
ให้ท่านมีภพเป็นนาคมีจักเป็นทองคำมี
ใครมีโอกาสก็มาเดี๋ยวเราลงไปทางนู้นเนาะ
น้ำเป็นเงิน
เราไปทางนู้นกัน
ร่ำรวยเงินทองมากมีให้ท่านมีรถมีบ้าน
ไป กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะทุกท่าน
ให้ท่านสุขีและมีเงินมีทอง
กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเดี๋ยวจะตอบคอมเมนต์นะเพราะว่ามันอ่านไม่ค่อยชัดว่าแสงมันเยอะผมต้องลดแสงลงบ้าง วันนี้ก็ยังมีผู้คนมาแต่ว่าผมก็มาแค่ครั้งแรกนั่นแหละ ดูบรรยากาศไปร่วมกันผ่อนคลายไปใครทำงานอยู่ก็เปิดไลฟ์สดผมไปนะ เปิดไลฟ์สดไป ใครพักผ่อนอยู่กับบ้านกับเรือนก็ตอนนี้ก็รับบุญกุศลร่วมกัน นะ เดี๋ยวจะพาไปหาปู่ศรีมุกดาใครเป็น FC ปู่ศรีมุกดาเดี๋ยวพาไปหาแป๊บหนึ่งอดใจรอแป๊บหนึ่ง สายนาคราชทั้งหลาย เดี๋ยวอ่านก่อน สมประสงค์สาธุสาธุค่ะสุดยอดค่ะสาธุทาราเนรัญชลาจ้า การอเนกสุริยาสาธุครับสาธุทุกท่านขอให้ได้รับบุญญาบารมีร่วมกันนะครับ ขอให้ได้รับบุญญาบารมีร่วมกัน กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วย
สังฆังร้องอันตรายาวินาศสันติให้โชคดีร่ำรวยยิ่งกว่าเขารวยแล้วรวยอีกนะครับคุณนายครับ
ไป เดี๋ยวลงไปข้างล่างกัน
รวยทั้งกลางวันกลางคืนรวยทั้ง
โทรศัพท์อย่าเพิ่งร้อนนะจ๊ะกำลังไลฟ์สดสร้างบุญญาบารมี
รวยแล้วรวย
เอาบุญร่วมกัน
แม่วาสนาวันนันโห มาจากอำเภ
บรรยากาศอยู่ตรงนู้น ไปลงไปกันลง กดไลค์กดแชร์อนุโมทนาสาธุใครได้รับดูรับชมก็ขอให้เป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ที่ จังหวัดมุกดาหารปู่บ้านปู่เมืองศาลแม่ศรีสองนางเทพเทวดาปู่ นาคราชย่านาคราชทั้งหลายปู่ศรีมุกดา องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้รับทราบวันนี้กระผมได้เดินทางมาที่นี่มาไลฟ์สด เป็น ประกาศสถานที่ พุทธังธรรมังสังฆังนะให้กับท่านได้ดูได้ชมก็ขอประทานพรให้กับสายบุญสายทางบารมีที่อยู่ทางบ้านทางโลกโซเชียลมีเดีย ก็ขอให้เขาได้พรได้รับศีลได้รับทานได้รับบารมีด้วยเป็นการอธิษฐานบารมี
ใจบุญนะครับมากับบุตรชายมากับครอบครัว
ไปเรารีบไป ที่ อุศรีมุกดาแล้วกันเพราะว่ากังวลว่าแดดมันจะร้อนเพราะเดี๋ยวผมต้องไป อำเภอนิคมคำสร้อย
เหมือนพระเวสสันดรที่ให้เรียก
วัดด่านพระอินทร์แล้วก็เดี๋ยวต่อเข้ากับคำชะโนด เดี๋ยวคงได้เดินทางร่วมสายบุญกัน เดี๋ยวผมจะจัดทริปจัดทัวร์บุญ จัดการประพฤติปฏิบัติเดี๋ยวขอปัจจัยพร้อมแล้วจะนำพาทุกท่าน เดินทางร่วมกันถ้าใครจะเดินทางไปกับผมนะ เพราะบางท่านก็ไม่มีปัจจัยแต่ผมจะดูแลหมดแหละผมจะดูแลคนที่ไม่มีปัจจัย บางคนเขา
เข้ารับการ
ไม่มีปัจจัยในการเดินทางนะผมก็เข้าใจเดี๋ยวผมนี่แหละจะเป็นคนนำพาเดี๋ยวก็ขอคัดคนนิดนึง จัดรถจัดลา หาโอกาสดีๆก่อน เดี๋ยวขอเวลา ไป เดินทางไปร่วมกัน นี่เขาก็ติดระฆังไว้ ที่นี่ตีได้ดังที่สุดเลยระฆังตีดังได้ <laughs> ไม่เหมือนที่เป็นข่าวเป็นข่าวนะ อันนี้ตีได้เต็มที่ไปเลยใช่ไหม <laughs> ตีให้มันเต็มที่ไปเลยใช่ไหม ไปเข้าป่า เที่ยวให้เต็มที่ไปเลยวันนี้ เที่ยวให้เต็มที่ไปเลยเที่ยวในสายบุญสายธรรมสายบารมีชอบอยู่แล้วเข้าป่าเดี๋ยววันที่28จะไป ภูเขาควายฝั่งลาวเดี๋ยวจะ ถ่ายคลิปไว้ให้เพราะมันไลฟ์สดไม่ได้ถ้าไปฝั่งนู้นน่ะ ตอนนี้อยู่ฝั่งเราอยู่ฝั่งไทยมุกดาหารไลฟ์สดได้ ไป ขอให้3ตัวตรงๆเด้อ <laughs> ได้โชคได้เฮงๆรวยๆ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยผมไม่เห็นนี่เพราะว่าผมเอาแสง นิดเดียวพออันนี้มองในโทรศัพท์ไงแต่ถ้ามองข้างนอกก็ชัดอยู่